สวัสดีครับ DB ซัวเถานี้เรามาคุยเรื่องมงคลเรื่องเทพเจ้านะครับ
ครับ
ไฉ่สิ่งเอี๊ยสวัสดีครับเจ๊กุย
ครับ สวัสดีครับแปะตรงครับ
สิ่งที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ยมันเป็นมงคลอย่างหนึ่งในลักษณะที่ว่าหลังจากเทศกาลไหว้บัวลอยแล้วเราก็จะเจอเทศกาลที่เรียกว่าตรุษจีนชุนเจีย
ตรุษจีนเลย จุนเจี๋ยปีใหม่
คราวนี้ชุนเจียเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นพิเศษที่ผมอ่ะไม่มีประสบการณ์เลยแล้วได้ยินเจ๊กุยเล่าเมื่อสักครู่นี้ยังแปลกใจว่าไฉ่สิ่งเอี๊ยคืออะไรเจ๊กุยลองอธิบายสั้นๆ
ครับ อย่างนี้ปกติเนี่ยเทศกาลตรุษจีนปีใหม่ไหว้พระจันทร์อะไรก็เป็นปกติไปแต่เทศกาลอันเนี้ยมันก็ไม่เหมือนเทศกาลมันจะอยู่ในตรุษจีนเลยคือเทศกาลที่ไหว้เทพเจ้าโชคลาภก็คือไฉ่สิ่งเอี๊ยนะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนอย่างว่านะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ต้องมีร่ำรวยเงินทองฉะนั้นเนี่ยวันตรุษจีนเท่าที่ผมทราบเมืองไทยนะครับประวัติการไหว้ไฉ่สิ่งเอี๊ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์ศูนย์ ที่แบบเริ่มมีการไหว้เริ่มฮิตเริ่มมีการว่าต้องจัดอะไรมาไหว้ไฉ่สิ่งเอี๊ยแต่ตรงอาจจะไม่รู้แต่
ไม่ทราบเลย
ผมเนี่ย ในแวดวงผมในกรุงเทพเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับตอนนี้คนไทยเชื้อสายจีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีการไหว้ไฉ่สิ่งเอี๊ยไฉ่สิ่งเอี๊ยคืออะไรไฉ่สิ่งเอี๊ยใช้ก็คือแปลว่ามีเงินโชคลาภซิงก็คือเทพเจ้าเอียก็คือเหล่าเอียหรือเทพเจ้าเหมือนกันนะครับเขาก็จะต้อนรับเทพเจ้าตอนวันตรุษจีนเหมือนกันเหมือนกับปีใหม่ปุ๊บรับเงินรับทองและส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีปฏิทินคอยดูว่าไฉ่สิ่งเอี๊ยมากี่โมงปีนี้มาทิศไหนแล้วแต่ละปีทิศก็จะไม่เหมือนกันปีนี้มาทิศเหนือปีนี้มาทิศใต้ปีนี้ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้แล้วแต่ปีพวกนี้เขามีหนังสือดูดูแล้วก็บอกว่ามาทิศไหนมากี่โมงบางปีเนี่ยมาห้าทุ่มเพราะว่าคนจีนเนี่ยบ้านเราเนี่ยคือเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนถือเป็นวันใหม่ถ้าตามปฏิทินปัจจุบันก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นก็คือเป็นวันรุ่งขึ้นแต่ถ้าก่อนคือ ยี่สิบสามจุดห้าเก้า ก็ยังถือเป็นวันเก่าทีนี้คนจีนไม่ใช่คนจีนเขาใช้เป็น ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ก็ถือเป็นวันใหม่เลยฉะนั้นเนี่ยพอเป็นวันใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มรับเทพเจ้าโชคลาภถ้าเขามาทิศไหนคนที่ไหว้จะหันหน้าไปทิศนั้นสมมติเขามาทางเหนือโต๊ะก็ต้องตั้งหันหน้าไปทางเหนือเพื่อต้อนรับเขาพอรับเขาเนี่ยการรับเขาก็มีพิธีกรรมมีอะไรนะครับทีนี้จะพูดรายละเอียดให้รู้เลยว่าจะไหว้ต้องเตรียมตัวอะไรหนึ่งคุณต้องไปซื้อชุดก่อนชุดที่ไหว้ซึ่งบางที่เนี่ยเขาจัดไม่ดีที่ไม่ครบเท่าไหร่นะครับเขาก็จะมีชุดไหว้เจ้าให้ก็คือในนั้นก็มีเทียงเถาจี้มีเต้า มีหงึงเตี๋ยมีกิมฮวยมีป้ายไฉซิงนะครับบางคนบอกว่าอุ้ยต้องเอาองค์ไฉซิงมาตั้งไม่ไม่ต้องแปะตรงตะกี้ยังถามว่าเฮ้ยแล้วต้องเอาองค์มาตั้งบอกไม่ต้องเขามีป้ายแล้วก็อีกอันหนึ่งของทางทีมงานเจมส์แชร์เขาจะมีเทียบเชิญเทียบเชิญเจ้าเทพเจ้าโชคลาภแล้วก็กรอกวันเดือนปีเกิดกรอกของคนไหว้จะกรอกทั้งครอบครัวได้เลยจากคุณพ่อคุณแม่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เจ็ดแปดสิบยังอยู่ก็กรอกแล้วก็ไล่ลูกกี่คนหลานกี่คนอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อเป็นการอัญเชิญเขาปุ๊บในนั้นก็ต้องกรอกบางทีเนี่ยก็ต้องให้ซินแสช่วยกรอกมันก็ละเอียดหน่อยพอกรอกก็วางไว้แล้วก็ทำไหว้แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ละเอียดเขาก็มีหญิงเตี๋ยหญิงเตี๋ยคือกระดาษเงินกระดาษทองที่เราใช้ไหว้เจ้าเป็นแผ่นแล้วก็หญิงเตี๋ยเนี่ยมีสิบสองถ้ามีสิบสองเดือนจีนเขาก็จะสิบสองใบถ้ามีสิบสามเดือนจีนก็จะมีสิบสามใบแล้วก็เอามาปัดตัวให้ลูกหลานและคนในบ้านทุกคนแล้วก็เตรียมของไหว้ของไหว้ส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำชาห้าถ้วยไม่ใช่ส่วนใหญ่เลยอันนี้กฎบังคับเลยมาตรฐานน้ำชาห้าถ้วยข้าวห้าถ้วยบัวลอยห้าถ้วยแล้วก็มีแจฉ่ายแจฉ่ายที่เป็นพวกเห็ดหูหนูดอกไม้จีนวุ้นเส้นเห็ดหอมฟองเต้าหู้อันนี้ถือว่าแจฉ่ายแล้วก็ผลไม้ห้าอย่างถาดหนึ่งแล้วก็มีขนมพวกกล้วยที่ก้อนกลมๆนะครับแดงๆพวกนี้อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นส่วนอย่างอื่นเนี่ยคุณจะไหว้เพิ่มไหว้อะไรก็ได้หมดแล้วนะครับการไหว้เนี่ยเขาคุกเข่าต้อนรับอวยพรก็ขอพรบางคนอยากได้เงินอยากได้ทองอยากให้ธุรกิจดีอยากอะไรแต่ผมไม่ใช่ว่าพูดให้หลงงมงายนะครับสิ่งเหล่านี้คุณก็ต้องไปทำต้องไปขยันแต่คุณอาจจะโชคดีหนึ่งคุณมีความมั่นใจแล้วไฉซิงช่วยคุณแล้วคุณอาจจะได้มากกว่าบางคนไหว้แล้วบอกเฮ้ยเจ๊กุยปีนี้โอ้โหได้มาโปรเจกต์หนึ่งเลยว่ะเดิมทีพวกโปรเจกต์ธรรมดาก็โอเคนะแต่อยู่ดีๆเนี่ยหรือวันนั้นแนะนำว่าไหว้ปุ๊บกูได้มาโปรเจกต์หนึ่งผมนี่มีเพื่อนคนหนึ่งไหว้แล้วเลวร้ายที่สุดเลย
มาตรฐาน
Early Retire แต่เจ้านายเขาบอกอันนี้ธุรกิจส่วนนี้จะยกให้คุณไปทำเลยนะแล้วต้นทุนคุณขายหมดเนี่ยเอามาคืนแล้วผมให้คุณอีกหนึ่งแสนเมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วนะทุกวันนี้เขามีบ้านหลังละ สิบยี่สิบ ล้านหลายหลังเลยเขาบอกเฮ้ยขอบคุณนะปีนั้นไหว้ไฉซิงปีแรกฉันนึกว่าซวยแล้ว early แล้วได้มาแสนเดียวเองแต่สุดท้ายธุรกิจอันเนี้ยฉันเนี่ยทำให้ธุรกิจที่บ้านฉันเนี่ยทำให้สามีฉันลูกฉันเดี๋ยวนี้มีรถเบนซ์มีอะไรสี่ห้าคันแล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็เขาก็มาบอกเนี่ยเริ่มปีนั้นเลยไหว้แล้วผมก็แนะนำเพื่อนหลายคนไหว้แล้วก็โอเคขออย่าหลงงมงายนะครับต้องสร้างความมั่นใจแล้วคุณก็ต้องไปขยันไปหาโอกาสแต่โอกาสดีๆนั้นอาจจะตกมาอยู่กับคุณก็ได้นะครับพอไหว้ปุ๊บพอเริ่มไหว้ปุ๊บสิบห้านาทีเห็นไหมที่การไหว้สิบห้านาทีปุ๊บต้องเสร็จแล้วก็เชิญไฉซิงเนี่ยทั้งกระถางธูปไฉซิงคุณไปซื้อชุดนี้กับทางทีมงานเขาก็มีให้คุณบอกให้คุณไปซื้อเอากระป๋องแล้วมาติดป้ายแล้วก็มีกิมฮวยมีป้ายเชิญเรียบร้อยปุ๊บพอสิบห้านาทีปุ๊บคุณเชิญกระถางธูปเนี่ยเข้าบ้านเลยทั้งทั้งที่เทียนเนี่ยยังติดอยู่โชติช่วงชัชวาลเชิญไปไว้ที่เจ้าถ้าบางคนไม่มีเจ้าข้างบนก็ไหว้กับเจ้าที่วางไว้แล้วก็มีป้ายวางไว้แล้วก็ย้ายธูปทั้งหมดเข้ามาที่กระถางธูปรวมแล้วคุณก็จะไหว้เจ้าไปพร้อมนั้นตลอดทั้งปีได้เลยแล้วก็พิธีกรรมอันเนี้ยพอไหว้เสร็จนะขนมบัวลอยก็มากินเป็นพิธีใช่ไหมครับแล้วก็ คนส่วนใหญ่คนจีนตรุษจีนมื้อแรกเขาจะทานเจนะครับถ้าคุณเป็นลูกหลานคนจีนที่เข้มข้นนิดนึงมื้อแรกเขาจะไม่ให้คุณทานเนื้อสัตว์มื้อแรกก็เนี่ยเอาแจไฉ่ที่ไหว้เนี่ยเอามาผัดกินได้เลยเป็นอาหารเจมื้อแรกแล้วอาหารเจมื้อแรกก็เหมือนกับว่าปลอดละจากการฆ่าสัตว์ทำให้สุขภาพแข็งแรงคุณก็จะมีจิตใจมั่นใจว่าสุขภาพตัวเองจะแข็งแรง ดังนั้นเนี่ยเทศกาลไหว้ไฉ่ซิงเนี่ยพอคุณเชิญไฉ่ซิงเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วในนั้นก็จะมีน้ำที่แบบว่าใส่ต้นทับทิมอะใบทับทิมก็เอามาปัดปัดบ้านให้โชคดีมีชัยปัดปัดลูกหลานหรือลูกหลานนอนอยู่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าลูกหลานได้ปัดตัวจากหญิงเตี๋ยแล้วก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ของคนในบ้านด้วยแล้วก็ได้รับโชคลาภเอากระดาษเงินกระดาษทองเทียงเถาจี้กระดาษเงินกระดาษทองเต้าพวกเนี้ยไปเผาเราเรียกว่าเหี่ยงไปเหี่ยงพร้อมหญิงเตี๋ยที่ปัดตัวก็จะโชคดีมีชัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงบางคนก็อธิษฐานขอเพิ่มก็อยู่ที่คุณละคุณจะขอเพิ่มอะไรอธิษฐานอะไรแล้วผมเห็นเนี่ยหลายคนพอมีความมั่นใจปุ๊บเรื่องดีๆก็จะเกิดขึ้นเทศกาลนี้ก็จะมาถึงแล้วแล้วก็เขาจะไหว้ถ้าปีนี้เนี่ยเขาจะไหว้คืนวันที่สามสิบเอ็ดนะครับหลังห้าทุ่มแล้วบางคนเนี่ยก็มีอีกถ้าเกิดห้าทุ่มอ่ะอย่างผมปีม้าผมไหว้ห้าทุ่มไม่ได้เจ้าไฉซิงเนี่ยมาห้าทุ่มผมชงผมพอดีเลยผมก็ส่วนใหญ่จะจะมาเลื่อนว่าเอ๊ะเขามาอีกทีกี่โมงผมก็จะเลื่อนเป็นเวลาที่ไม่ชงกับผมมันก็อยู่ที่คนนะครับส่วนใหญ่ก็เขาก็ไม่อยากไหว้ปีชงตัวเองบางทีก็ไหว้ตีห้าบางคนก็ไหว้ตีสามตีสองแล้วแต่แต่ถ้าเขาจะมีกำหนดเลยว่ามาทิศไหนเวลาไหนขอให้ทุกคนมีโชคมีชัยมีลาภในวันปีใหม่ตรุษจีนแล้วตลอดทั้งปีลาภเนี่ยโชคลาภทุกอย่างเนี่ยอย่างตัวฮกเนี่ยก็คือลาภตัวหนึ่งคนจีนเขาถือว่ามีลาภร้อยตัวมีลาภพันตัวนะครับตัวฮกเขามีเขียนหลายลวดลายมากลาภการกินนะครับลาภจากความสุขลาภจากสุขภาพแข็งแรงพวกนี้ถือเป็นลาภหมดขอให้ทุกคนถ้าเชื่อและอย่างงมงายก็ลองไหว้ดูเผื่อจะมีสิ่งดีๆมาให้คุณเกิดขึ้นในปีต่อไปนะครับปีต่อไปเป็นปีเสือนะครับ
อ๋อปีเสือแล้วเหรอเนี่ย
ครับปีขานครับปีเสือชวดฉลูขานเถาะนะครับถ้าภาษาแต้จิ๋วก็เรียกว่าเซียวโฮ่นะครับ
เร็ว ปีนี้เสือดุไหม
ดุไม่ดุผมว่าต้องไปดูรายละเอียดเพราะว่าผมบอกเลยนะอย่าไปเชื่อว่าโอ๊ยปีนี้ชงผมบางคนชงแล้วรวยก็มีนะครับอยู่ที่ว่าเสือรุ่นไหนเขาชงอะไรแล้วคุณเนี่ยเดือนไหนวันไหนปีไหนมันจะอาจจะไม่เหมือนกันถ้าสมพงษ์กับวันก็คือธุรกิจการงานหรือคนแวดล้อมสามีภรรยาโอเคถ้าสมพงษ์กับเวลาก็ลูกน้องบริวารหรือลูกหลานโอเคถ้าชงกับเดือนก็ระวังสุขภาพ
เราอาจจะต้องมานั่งคุยเรื่องเอ่อปีหน้ากันอีกรอบหนึ่งเมื่อใกล้ตรุษจีนกว่านี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้อาจจะยังไกลอยู่เนี่ยเอ่อเราก็ยังแค่เกินเกินให้นำไปก่อน
ยังไกลอยู่ นะครับ ส่วนเกินเกินให้ก่อนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไหว้สะเดาะเคราะห์นะครับต้องหลังตรุษจีนไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะครับหลังตรุษจีนไปแล้วเขาเรียกคุยเต็งหี่ก็จะมีหลังตรุษจีนไปแล้วสมัยก่อนจะมีไหว้เจ้างานศาลเจ้าก็จะเลยตรุษจีนไปประมาณสิบกว่าวันจะเป็นช่วงนั้น
จริงๆผมอยากจะวิจารณ์นิดหนึ่งเก่งกูก็ได้อธิบายให้ฟังแล้วนะว่าลาภคืออะไรเนาะ
ครับ
ลาภอันประเสริฐก็อย่างที่เจ๊กกุยพูดนะฮะไม่ว่าเป็นสุขภาพไม่ว่าการเงินหรือว่าครอบครัวอะไรแล้วแต่แต่สิ่งสำคัญตอนนี้เราคิดว่าโชคลาภทั้งหลายมันก็คงขึ้นอยู่กับตัวเรานี่ที่เราจะทำตัวเองให้มีโชคลาภดีก็คือหนึ่งเราจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งที่เจ๊กพูดเนาะอันที่สองเราต้องมีการเตรียมตัวที่พร้อม
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
อันที่สามเราต้องรู้จักตัวเอง
ครับ
สามอย่างนี้ถ้าคุณไม่มีนะคุณไม่มีโชคลาภแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
คุณต้องรู้ตัวเอง
อ่า
แล้วก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ใช่
ครับ
ก็สิ่งที่สำคัญตอนนี้นะการที่เราไปไหว้เทพเจ้าทั้งหลายเนี่ยเราได้กลับมาคิดไงว่าเราจะเตรียมตัวยังไงให้ตัวเองโชคดี
ครับ
การที่เราจะโชคดีเราต้องเตรียมตัวนะครับ
ครับ
หนึ่งเราต้องไปวิเคราะห์ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีข้อเสียอะไรต้องแก้ไขเลยหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
ครอบครัวตอนนี้มีจุดบกพร่องอะไรที่ต้องปรับปรุงไหมเราต้องดูสุขภาพตัวเองว่าสุขภาพตัวเองมีข้อด้อยตรงไหนไปแก้ไขเสียไปหาหมอบ้างไปเช็คตัวตรงไหนออกกำลังกายบ้างอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกการเตรียมตัวที่ดี
ครับ ครับ ต้องออกกำลังกายบ้าง ครับ
การที่เราจะไหว้เทพเจ้าแต่ละครั้งเนี่ยเราควรจะไปคิดว่าก่อนจะไหว้เทพเจ้าเราเตรียมตัวพร้อมหรือยังถ้าเราเตรียมตัวพร้อมแล้วเราค่อยไปไหว้เทพเจ้าแล้วเทพเจ้าจะอวยพรสิ่งที่ดีให้เราถ้าเรามองคิดในแง่อย่างนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์แต่ถ้าเราไปมองว่าไหว้คือจบทุกอย่าง
ครับ ครับ ไหว้ได้หมด
เทพเจ้าให้มาอันนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง
อ๋อเดี๋ยวสุดท้ายคุณต้องไปโทษเทพเจ้าเจ้านี้ไม่ดังเลยไม่เห็นได้เลยไปขอหวยเจ้าไม่ดัง
ผมก็เลยมองว่าการที่คนโบราณเขาคิดเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับกำลังใจว่าก่อนจะไหว้เทพเจ้าเนี่ยคุณต้องเตรียมตัวเนาะคุณจะต้องมีเซตไหว้เจ้าคุณจะต้องมีการเตรียมพร้อมเวลาคุณจะต้องคิดถึงนู่นนี่นั่นเขาได้คิดไงพอได้คิดก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องเตรียมตัวให้พร้อมต้องมีการวางแผนต้องมีการทำทุกอย่างให้ดีปาณีตตั้งใจ
ครับ ครับ
พอมันทำตรงนี้เสร็จปุ๊บมันออกมาสวยงามเนี่ยคุณก็จะมีความพร้อมในด้านจิตใจเพราะว่าอ๋อเราได้บอกเทพเจ้าแล้วว่าเรามีความตั้งใจที่ดีแล้วเราก็จะตั้งใจตลอดปีอันนี้เป็นกุศโลบายของคนโบราณแต่คนปัจจุบันเนี่ยอาจจะคิดว่าเรื่องงมงายแต่ผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องงมงายหรอกมัน
ครับ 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 การสร้างความเป็นกำลังใจ
ใช่คุณมองโลกในแง่ดีนะการเตรียมตัวที่ดีของการปีใหม่เนี่ยคุณต้องตั้งมั่นกับสติคุณก่อน
ครับ
สติจะตั้งมั่นจากอะไรการเตรียมพร้อมในการไหว้เจ้าคือการเตรียมสติเฮ้ยมาทบทวนหน่อยสิอดีตที่ผ่านมาเรามีข้อเสียตรงไหนเฮ้ยคุณมาจัดพิธีเนี่ยคุณจะได้มีเวลาทำกิจการร่วมกันในครอบครัวอ่าทำเตรียมพร้อมคุณก็ต้องมีการคิดวิธีการวิเคราะห์และคุณก็มีเวลาไงและคุณก็ได้ไปยุ่งยากกับงานอื่นมายุ่งยากกับงานนี้คุณมีสติมากขึ้นอันนี้คือความคิดของคนโบราณเราควรจะใช้มัน
ครับ ครับ ถ้าแปะ ถ้าแปะตรงปุ๊บตรงนี้ผมมีคำอีกคำหนึ่งนะครับเจกนี้จือก่อยต่ออีชุงก็คือการวางแผนเนี่ย
ครับ ครับ
ในปีนึงเนี่ยอยู่ที่ quarter แรกเลย
ครับ
อยู่ที่ฤดูใบไม้ผลิเจกยิกจือก่อยต่ออีเอียงแผนการทุกวันทำไมต้องมี morning brief อยู่ที่อะไรรู้ไหมคนจีนก็เริ่มที่ตีสามตีสี่นะเอียงซี่อิงซี่คือเวลาขานอยู่ที่ตีสามตีสี่เจกแซจือก่อยต่ออีคึงชีวิตหนึ่งแผนการของชีวิตอยู่ที่ความขยันนะครับ
ครับ ครับ
ชีวิตหนึ่งเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นที่ความขยันเจกแกจือก่อยต่ออีฮัวครอบครัวครอบครัวหนึ่ง แผนการของครอบครัวนี้ อยู่ที่ความสามัคคีปองดอง
ครับ
คนจีนก็พูดไว้เลยเป็นสี่คำนะครับก็ฝากไว้แต่ตรงพูดปุ๊บผมก็คิดถึงตรงนี้ปั๊บเลย
เยี่ยมยอดเลยครับเพราะว่าเหตุผลที่ผมมองนี่ผมไม่ได้มองแค่การพิธีกรรมเนาะเหมือนถ้าพระพุทธเจ้าศาสนาพุทธบอกว่าพิธีกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีสาระหลังพิธีกรรมนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อแล้วก็ศรัทธาถ้าเราไม่มีความเชื่อความศรัทธาเนี่ยชีวิตจะดำเนินยากเพราะว่าเราจะสร้างสมความศรัทธาหรือความเชื่อขึ้นมาได้เนี่ยต้องอาศัยพิธีกรรมบ้างแต่อย่าไปยุ่งกับมันมากจนเป็นแบบโอ้
ครับ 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 ไม่มีเวลามัวแต่พิธีกรรม
วุ่นวาย พิธีกรรมเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตแต่ว่าสิ่งที่เราต้องคิดถึงคือว่าทำแล้วเนี่ยใจเราเป็นยังไงใจเป็นสุขก็คือดีทำแล้วไม่ดีอย่าทำทำแล้วทุกข์วุ่นวายต้องอะไรอย่าทำ
ครับ อย่าทำเหนื่อยโอ้ยวุ่นวายอย่าทำ
ถ้าทำแล้วมีความสุขกรุณาทำเราคิดอย่างนี้ดีกว่าอย่าไปบอกว่างมงายต้องมานั่งที่ไหว้เทพเจ้าสิ่งที่เราไหว้ไม่ใช่เทพเจ้านะครับสิ่งที่เราไหว้คือความศรัทธาถ้าเราไม่มีความศรัทธาสักอย่างคือเราต้องศรัทธาว่าเฮ้ยชีวิตเราจะต้องดีชีวิตเราต้องประสบความสำเร็จเราเลยให้เทพเจ้าช่วยส่งเสริมเรานี่คือความศรัทธาว่าเราเชื่อ
ทำ ครับ อ่า ครับ เราก็ขยันแล้วให้พระเจ้าหนุนอีกนิดนึง
ใช่ความเชื่อทำให้เรามีกำลังใจแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยบางทีคนเรามันท้อเนาะกำลังใจมันก็หายเนาะศรัทธามันก็หายเนาะดังนั้นสิ่งที่เขาเสริมสร้างในคนในอดีตก็คือว่าให้คุณรู้สึกว่ามีคนช่วยคุณอยู่เนี่ยมันจะมีแรงหนุนเพราะว่ามันไม่งั้นก็คนเราก็บอกเฮ้ยผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วมันยังไหวอยู่นะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับไม่มีไม่ไหวครับ
คนเราไม่มีไม่ไหวแต่ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเนี่ยมันต้องคือศรัทธาที่เราต้องพยายามยกตัวเองขึ้นมาให้ได้ในสิ่งที่เรียกว่าเทพเจ้าช่วยจริงๆเทพเจ้าไม่มีหรอกครับผมว่าเทพเจ้าไม่มี
อยู่ที่ความมั่นใจครับ
แต่ว่าความมั่นใจตรงไอ้สุดท้ายตรงเนี้ยไอ้ก๊อกสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ออกมาถ้าคุณไม่ศรัทธาในเทพเจ้าเขาถึงมีคำสอนเสมอนี่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถูกไหมฮะแต่คำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยมันซ่อนอยู่เนี่ยมันจะเอาออกมาเนี่ยมันต้องใช้แรงเทพเจ้าช่วยหน่อยนึงอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าในความเห็นผมนะครับว่าเทพเจ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ศรัทธาเทพเจ้านะครับแต่ผมว่าเทพเจ้าอยู่ในตัวเราก็เป็นความคิดที่คิดว่าเจ๊กุยคงจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ่า ครับ ใช่ครับ ครับ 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 ครับไม่มีครับก็ฝากถ้าเกิดอยากจะเพิ่มความมั่นใจถ้าจะไหว้ไฉ่ซิงก็เชิญเลยครับปีนี้ลองไหว้ดูเผื่อจะมีอะไรดีๆแล้ว
ผมก็เลยตั้งใจฟังเจ๊กุยเนี่ยปีนี้ผมจะลองไหว้ดู
ครับ
คราวนี้การลองไหว้ผมอาจจะไม่ได้ทำพิธีอะไรมากมายทำเฉพาะสิ่งที่ว่าทำแล้วสบายใจมีความสุขเราได้ทำแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำแล้วมันช่วยเราได้นะ
ครับ
เราก็จะมีความอบอุ่นใจตลอดปี
หรือก็คุณก็ถามกับคนข้างๆคุณก็ได้ว่าเอ๊ะหรือว่าให้ไฉ่ซิงเปล่าวะ
เอ
อ่าเผื่อ
ออันนี้เป็นความรู้ใหม่ละว่าผมก็จะไปถามแม่ผมแม่
นะครับ เราเคยไหว้ไหม
เคยไหว้ไฉซิงไหมเขาอาจจะตอบมาว่าโอ้ยสมัยอดีตแล้วแต่ตอนนี้เขาไม่ทำกันแล้วผมก็คิดว่าจะได้ยินอย่างนั้นนะ
อ่า ครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่เราศึกษาเนี่ยมาคุยกันก็ได้เรื่องใหม่ๆศึกษาแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคือว่าถ้าไหว้แล้วดีเราก็ไหว้ทุกปี
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นงั้นครับ
ครับก็รอครับเดี๋ยวผมไหว้เสร็จแล้วผมจะเอาเอามาดูว่าผมได้สิ่งดีๆอะไรบ้างอ่าแล้วก็อาจจะอาจจะอาจจะมาบอกโอ้โหปีนี้ดีเลย
ก็ฝากด้วย ปีนี้ได้โปรเจกต์มาก โอ้โหครับ
ดีขึ้นเยอะเลยปีหน้าไหว้อีกอ่า
แล้วแล้วอีกอันหนึ่งช่วงโควิดอ่ะคุณว่าวิกฤตไม่มีโอกาสหรอในวิกฤตก็มีโอกาส
โอ้ ธรรมดา
บางคนรวยเพราะโควิดเยอะมาก
อ๋อเรื่องธรรมดาเลยครับผมไม่เคยกลัววิกฤตแล้วครับยิ่งมีวิกฤตมากเท่าไหร่นะยิ่งมีโอกาสมากเท่านั้นผมไม่เคยกลัวความลำบากแต่ผมกลัว
อ่านะครับ ครับ โอกาสยิ่งเยอะ นะครับ เห็นไหม
อะไรรู้ป่ะฮะกลัวไม่มีกำลังใจทำ <laughs> คือกลัวท้อเอ่อกลัว
อันนี้ถูกต้องเลย
กลัวที่คือสุดก็คือกำลังใจไม่มีอ่าใจครับ
ใจนะครับบางเรื่อง เรื่องอะไรอยู่ที่จิตใจนะครับ
อย่ากลัวไม่มีเงินครับเงินมีอยู่ท้องตลาดเต็มไปหมด
โอ้ย
คุณไม่ต้องกลัว
เต็มไปหมดเลยที่ไหนก็มีเงิน
แต่ <laughs> ถ้าคุณไม่มีกำลังใจในการไปหาเงินเนี่ยมันไม่มาหรอกครับนอนอยู่บ้านมันไม่มาหรอกครับต้องอยู่ที่ใจวันนี้ก็ขอบพระคุณเจ๊กกุยคร
ครับ ครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับท่านทุกคนครับสวัสดีครับ